นี้เรากับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาขณะนี้บ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมพามาดูราคาผักที่ตลาดจังหวัดปทุมธานีว่าเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับหลายอย่างขึ้นหลายอย่างลงนะ อันนี้ก็มะเขือยาวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับท่านผู้ชมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบนะนะครับ น่าจะยาวกว่าตัวนั้นนะ กระหล่ำนะครับ โลยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ อันนี้ยี่สิบแปดบาทนะครับ อ่า อันนี้ยกถุงนะ น่าจะสิบโลนะ ร้อยหนึ่งนะครับ ขิงแก่แปดสิบบาทครับ
ตัวตัวเกียร์เนี่ยจะต้อง
ผักชีไปเรื่อยครับ
ถ่ายแม่ค้าไปด้วยก็ได้นะ
<laughs> สวยดี <laughs> ตัวห้าห้าครับ ไม่แพงนะครับ สวยดีครับ ครับ หน่อไม้หวานครับ ร้อยสามสิบครับ ผักบุ้งครับ มีหกสิบกับห้าสิบครับ สวยทีเดียว อันนี้ห้าโลนะ อันนั้นสิบโล อันนี้ร้อยหนึ่งครับ ใบเตยครับใบเตย ถุงละร้อยสิบบาท ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ